สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรามาพูดถึงเหตุการณ์ Injustice Year 5 ใน part ที่ 3 กันแล้วครับผม ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวนั้นมันน่าสนใจมากๆเลย ในตอนนี้บิซาโร่หรือว่าซูเปอร์แมนที่เป็นร่างโคลนนั้นก็ได้หลุดออกมาแล้ว และดูเหมือนว่ามันกำลังจะเชื่อนะครับว่าตัวเองนั่นแหละคือซูเปอร์แมน เรื่องราวนั้นจะออกมาเป็นยังไงกันแน่ เบนที่ได้จับตัวแคทวูแมนไปจะทำอะไรกับเธอกันแน่ เรื่องราวจะเป็นเช่นไรท่านผู้ชมคงต้องรอติดตามชมกัน ในตอนนี้ก่อนที่จะไปเริ่มรับชมกันนะครับ เราจะขอเตือนท่านผู้ชมกันก่อนเลย หากท่านผู้ชมคนไหนนั้นยังไม่ได้ดูตอนที่แล้วหรือว่าภาคที่แล้วนะครับ เราจะขอเตือนท่านผู้ชมให้กลับไปดูก่อนเลย ไม่อย่างนั้นท่านผู้ชมจะดูกันไม่รู้เรื่องนะครับผม เรื่องราวนี้นั้นมันนานมากๆและในตอนนี้มันก็ดำเนินมาถึงปีสุดท้ายแล้ว Injustice Year 5 นั้น คือภาคสุดท้ายของ comic นะครับผม และในตอนนี้เราจะให้เวลาให้ผู้ชมกดกลับไปดูกันก่อนนะครับ ให้เวลากลับไปดู 3 2 1 ในตอนนี้นะครับ เราถือว่าท่านผู้ชมทุกคนนั้นได้รู้เรื่องราวกันมาหมดแล้ว เรามารับชมเหตุการณ์ Injustice ภาค 5 ใน part ที่ 3 กันเลยครับ เหตุการณ์นั้นเปิดฉากขึ้นมาที่เยอรมัน ในตอนนี้ดูเหมือนว่าชายแก่ใจดีคนนั้นนั้น จะรับบิซาโร่มาอยู่ด้วย นายคือซูเปอร์แมนยังไงล่ะ นายคือซูเปอร์แมน นายดูนี่สิ นี่คือรูปของนายบนหน้าปกยังไงล่ะ ฉันรู้สึกดีมากเลยนะที่ได้ช่วยคนดีๆอย่างนายไว้ซูเปอร์แมน มันเป็นเกียรติกับฉันมากแล้วที่ฉันได้ช่วยนาย สิ่งที่ฉันพอจะทำได้ก็คือหาอาหารให้นายหาชุดให้นายยังไงล่ะ และนี่ก็คือชุดของนายนะซูเปอร์แมน อ้าวเอาชุดไปใส่ซะ ซึ่งบิซาโร่นั้นก็ดูเหมือนจะดีใจมากๆเลยนะครับที่เขาได้รับการปฏิบัติตัวที่ดีขนาดนี้ ฉันคือซูเปอร์แมนสินะ ฉันคือซูเปอร์แมน และบิซาโร่นั้นก็ได้ใส่ชุดซูเปอร์แมนนะครับผม แต่ทว่าในตอนที่บิซาโร่นั้นไปส่องกระจกนี่เอง ตัว S บนหน้าอกของเขานั้นกลับด้านเพราะเงาสะท้อนนั่นเอง เดี๋ยวก่อนนะ ท่าน ทำไมตัวอักษรของข้ามันกลับด้านล่ะ ได้โปรดเปลี่ยนมาให้เธอ ซ่อมมันให้ซะ บิซาโร่นั้นได้ดึงสัญลักษณ์ของเขาออกมาจากหน้าอกนะครับผม ได้โปรดเถอะท่าน ช่วยซ่อมให้ข้าด้วย ช่วยทำให้มันกลับมาตรงเหมือนเดิม และหลังจากนั้นชายแก่คนดีคนนั้นนั้นก็ช่วยให้นะครับผม และในตอนนี้ซูเปอร์แมนคนใหม่ก็ถือกำเนิดแล้วซูเปอร์แมนที่เป็นขั้วตรงข้ามของซูเปอร์แมนตัวจริง ชุดนี้มันสวยมากเลยแหละ มันช่าง perfect จริงๆ จากนั้นจากฝั่งของบิซาโร่ก็ตัดมาที่ฝั่งของแบทแมนบ้างครับผม ในตอนนี้แบทแมนได้รู้แล้วนะครับว่าเบนนั้นได้จับตัวแคทวูแมนไป เดี๋ยวก่อนนะเบนอย่างนั้นเหรอ เบนจับตัวแคทวูแมนไปทำไมกันล่ะ เบนน่ะมันเข้าร่วมกับพวกของซูเปอร์แมนแล้ว และเมื่อแบทแมนได้ยินดังนั้นนั้นเขาก็ตกใจมากๆเลย ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลย เบนกับคิลเลอร์ฟอสเนี่ยนะจะเข้าสู่ฝั่งของซูเปอร์แมนได้ทำไมซูเปอร์แมนถึงปล่อยให้เหล่าอาชญากรมาร่วมฝั่งของเขากันล่ะ โธ่นายไม่ต่างกันหรอกบูช ในตอนนี้ซูเปอร์แมนก็คงคิดอย่างเดียวกันกับนายนั่นแหละ ไม่เล็กนายเข้าใจผิดแล้ว ฉันไม่เคยเอานักฆ่าเข้ามาในทีมของฉันอ๋อเหรอแบทแมนงั้นนั่นก็คงเป็นเส้นแบ่งระหว่างความแตกต่างระหว่างนายกับซูเปอร์แมนสินะ ใช่แล้วนั่นคือความแตกต่างของฉันกับเขายังไงล่ะ ฉันไม่เคยฆ่าใคร จากนั้นเล็กก็ให้ข้อมูลกับแบทแมนต่อนะครับผม ข้อมูลภายในของฝั่งซูเปอร์แมน ในตอนนี้ยาสีเขียวที่ใช้เพิ่มพลังนั้น มันกำลังจะหมดลงแล้ว การสร้างยานี้ขึ้นมานั้นไม่ใช่เรื่องง่าย และด้วยเหตุนี้เองนะครับที่กองกำลังของซูเปอร์แมนกำลังอ่อนแรงลงเพราะขาดยานี้เองซูเปอร์แมนนั้นเลยต้องยอมรับพรรคพวกเพิ่มเข้ามา ซึ่งพรรคพวกใหม่ของซูเปอร์แมนนั้นก็คือเหล่าอาชญากรนั่นเอง เหตุการณ์นั้นตัดไปที่ด้านของเดเมียนเวนบ้างนะครับผม ในตอนนี้จากโรบินเด็กน้อยนั้น เวลาได้ผ่านล่วงเลยมา 5 ปีแล้ว ในตอนนี้เดเมียนนั้นได้กลายเป็นหนุ่มแล้ว และในตอนนี้เขาก็ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะของไนท์วิงคนใหม่นั่นเอง แต่ทว่าในตอนที่เขานั้นกำลังสำรวจเมืองอยู่นี้เองเหล่านักฆ่าจาก League of Assassins นั้นก็ได้เดินทางมาหาเขา เดเมียนเวนท่านคือผู้สืบทอดอย่างแท้จริงของ League of Assassins ท่านมีเลือดของลาสอัลกูและแบทแมน ท่านมีเลือดของสองนักรบผู้ยิ่งใหญ่ ท่านจะกลายเป็นผู้นำคนใหม่ของเรา ในตอนนี้นี่คือเวลาอันเหมาะสมแล้ว เราจะลุกขึ้นสู้และจัดการระบบบ้านี่ เราจะล้มล้างระบบของโลกนี้และสร้างขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวก่อนนะพวกเธอ ฉันน่ะอยู่ข้างเดียวกับซูเปอร์แมนนะ ไอ้พวกนักฆ่าปัญญาอ่อนฟังฉันให้ดีนะ ฉันไม่ไปทำตามไอเดียของคุณตาฉันหรอก ปล่อยเขาไปเถอะในตอนนี้คุณตาฉันไม่อยู่แล้ว และไอเดียบ้าๆเนี่ยมันต้องหายไปด้วย น้อยเด็กเมื่อวันซืนแกบังอาจลบหลู่อุดมการณ์ของกลุ่มเรา เหล่านักฆ่าที่ตอนแรกนั้นมาเสนอให้เดเมียนกลายเป็นหัวหน้านั้น เข้าจู่โจมเดเมียนในทันที แต่ด้วยการฝึกฝนตลอด 5 ปีที่ผ่านมานี้เองนะครับผม เดเมียนนั้นสามารถจัดการพวกนักฆ่าพวกนี้ได้อย่างง่ายดายเพียงไม่กี่ชั่วอึดใจเดเมียนนั้นก็จัดการฆ่าพวกนักฆ่าพวกนี้จนหมด ในตอนนี้เดเมียนนั้นได้ข้ามเส้นของเขาไปแล้ว ถ้าพวกแกหน้าไหนมันโผล่หน้ามาหาฉันอีกแล้วก็ ฉันคงจะต้องเริ่มล่าพวกแกทุกคนแล้วล่ะ ฉันจะล่าพวกมันให้หมดเลย ล่าจนกว่าไอ League of Assassins นี่มันจะหมดสิ้น ฟังให้ดีนะ ฉันนี่แหละฮีโร่ตัวจริง ฉันนี่แหละฮีโร่ผู้อยู่ฝั่งเดียวกับซูเปอร์แมน ในตอนนี้ดูเหมือนว่าเดเมียนนั้นจะเปลี่ยนไปจากแต่ก่อนเยอะเลย เดเมียนนั้นมีศรัทธาอันแรงกล้าในตัวของซูเปอร์แมนมาก และเขาจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายอุดมการณ์นี้ ซึ่งในตอนนี้เองเหตุการณ์ก็ได้ตัดไปที่ฝั่งของซูเปอร์แมนนะครับ ในตอนนี้ซูเปอร์แมนนั้นกำลังถกเถียงกับวันเดอร์วูแมนและไซบอร์กถึงเรื่องการนำอาชญากรมาใช้อยู่วันเดอร์วูแมนนั้นเป็นคนที่ค้านหัวชนฝาเลยกับการที่นำเบนเข้ามาร่วมทีมด้วย แต่ซูเปอร์แมนก็ได้บอกเพื่อความอุ่นใจมานะครับ ฉันติดเครื่องติดตามไว้ที่พวกมันแล้วล่ะ ไม่เป็นไรหรอกนะพวกเขายังอยู่ในกอตแฮม และเมื่อไดอาน่าได้ยินดังนั้นนะครับผม เธอก็จะรีบไปหาพวกเขาในทันที แต่ดูเหมือนว่าซูเปอร์แมนจะห้ามเอาไว้ เดี๋ยวก่อนสิไดอาน่า ฉันไม่ได้บอกให้เธอจะไปตามพวกเขากลับมาเลยนะ ครับนายก็รู้ดีอยู่แล้วนี่ว่าทำไมเบนนั้นถึงไม่พาตัวแคทวูแมนกลับมา นายก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจดีนะ นายน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเบนมันเป็นคนยังไง เบนกับคิลเลอร์ฟอสน่ะกำลังทรมานแคทวูแมนอยู่นะ ฉันไม่ยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้นแน่นอน ฉันจะไม่มีวันยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นวันเดอร์วูแมนนั้นได้เข้าถกเถียงกับซูเปอร์แมนอย่างจริงจัง ซึ่งในตอนนี้เองเหตุการณ์ก็ตัดมาที่ฝั่งของเบนกับคิลเลอร์ฟอสดูเหมือนว่าในตอนนี้นั้นคิลเลอร์ฟอสจะทรมานแคทวูแมนจนแทบขาดใจแล้ว แต่ไม่ว่ายังไงแคทวูแมนนั้นก็ไม่ยอมเปิดปากของเธอออกมา หยุดเถอะ พวกแกหยุดเถอะ ได้โปรด พวกแกหยุดเถอะ พวกแกทำไปก็เสียเวลาเปล่าๆ ฉันขอตายดีกว่าที่จะพูดความจริง ฉันไม่มีวันบอกที่อยู่ของแบทแมนให้กับแกหรอก ซึ่งดูเหมือนว่าแม้ว่าจะทรมานขนาดไหนนั้นแคทวูแมนก็ไม่ยอมบอกนะครับผม และในตอนนี้เบนนั้นก็ตัดสินใจออกมาแล้ว ถ้าเธอไม่ยอมบอกแล้วก็ เราคงต้องทำให้เธอน่ะดังขึ้นหน่อยแล้วล่ะ จากนั้นเหตุการณ์ก็ได้ผ่านล่วงเลยไป ซึ่งในตอนนี้เองเหตุการณ์นั้นก็ตัดมาที่ฝั่งของฮาร์ลีย์ควินนะครับ ฮาร์ลีย์นั้นได้มาสำรวจสถานที่ต่างๆที่เป็นจุดรวมของคนที่ไม่ชอบซูเปอร์แมนนั่นเอง ในตอนนี้มีผู้คนมากมายนะที่ไม่ชอบการปกครองของซูเปอร์แมน พวกเขานั้นอยากต่อต้านซูเปอร์แมนมาก แต่พวกเขานั้นไม่สามารถทำได้อย่างเปิดเผย ซึ่งในขณะที่เธอนั้นกำลังฟังการปราศรัยอยู่นี้เองนะครับ ก็ได้มีประชาชนพูดขึ้นมา ดูนั่นสิ ดูนั่นสิ หนึ่งในพวกของไอ้ปีศาจซูเปอร์แมนน่ะไม่ได้จับคนของแบทแมนไปทรมาน มันยังประกาศลงเน็ตอีกด้วยว่าถ้าแบทแมนไม่โผล่มาเนี่ยมันจะฆ่าเธอ และเมื่อฮาร์รี่ได้ยินดังนั้นนะครับผม เธอก็รีบถามถึงข้อมูลในทันที ซึ่งเธอก็ได้ข้อมูลปรากฏออกมาว่าแคทวูแมนนั้นถูกจับตัวไปและกำลังถูกถ่ายทอดลงอินเทอร์เน็ตอยู่ และเมื่อเธอได้ฟังดังนั้นนะครับผม เธอก็รีบออกไปจากบาร์ในทันที เธอต้องไปช่วยเพื่อนของเธอแล้ว ซึ่งเหตุการณ์นั้นก็ตัดมาที่ฝั่งของแบทแมนนะครับ ในตอนนี้ฮาร์รี่นะได้นำข่าวนี้มาบอกกับทุกคน ทุกคนฟังนะเบนนะได้จับตัวของแคทวูแมนไป และคลิปที่มันลงอินเทอร์เน็ตในตอนนี้มากกว่า 3 ล้านวิวแล้ว ถ้าแบทแมนไม่ออกไปแล้วก็มันคงฆ่าเธอจริงๆแน่นอน ฮาร์รี่นี่เธอดูไม่ออกหรือไงนี่มันกับดักชัดๆเลย แบทแมนไม่ไปหรอกมันกับดักชัดๆ แต่ดูเหมือนว่านี่จะไม่ใช่สิ่งที่แบทแมนคิดเอาไว้ แบทแมนนั้นโผล่ออกมาและบอกให้ทุกคนเตรียมตัว ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมซะพวกเราจะไปที่นั่นกัน บ้าน่ะแบทแมนแต่นั่นเป็นกับดักนะ ใช่สิฉันรู้ว่ามันเป็นกับดัก แต่นั่นแหละด้วยความที่ว่ามันเป็นกับดักนี่เอง มันจะทำให้พวกเราได้เปรียบในเหตุการณ์นี้ ซึ่งเหตุการณ์ก็ตัดไปที่คฤหาสน์ตระกูลเวนนะครับผม ในตอนนี้เวนนั้นได้มารอแบทแมนอยู่ที่นี่ ซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เองนะครับผมได้มีประชาชนมากมายนั้นมารอดูเหตุการณ์นี้ และในเวลาต่อมานี้เองแบทแมนนั้นก็ได้โผล่ออกมา แต่ทว่าแบทแมนนั้นไม่ได้มาคนเดียวนะครับ แบทแมนนั้นได้พาเพื่อนของเขามาด้วย แบทวูแมนและฮาร์ลีย์ควินนั้นก็ได้เดินทางมาที่นี่ เฮ้เฮ้แบท นี่มันควรเป็นเรื่องของฉันกับแกไม่ใช่เหรอ แกพาเพื่อนมาทำไมวะ แต่ช่างมันเถอะ เดี๋ยวฉันจะจัดการทุกคนเอง เริ่มจากแกยังไงล่ะ มาให้ฉันหักหลังเหมือนที่ฉันเคยหักหลังแกซะดีๆแบทแมน และในตอนนี้เองแบทแมนกับเบนนั้นก็ได้พุ่งเข้าต่อสู้กัน ในตอนแรกนี้เองนะครับผมแบทแมนนั้นไม่ตอบโต้เบนใดๆเลยแบทแมนนั้นกระโดดหลบอย่างเดียวกระโดดหลบไปมาไปมา ซึ่งด้วยเหตุนี้เองนะครับผมประชาชนที่มาดูการต่อสู้นี้เอง ก็เริ่มโห่ใส่แบทแมนแบทแมนแกสู้บ้างดิวะ เทคนิคของแกนะมันน่าเบื่อสุดๆเลย แต่ไม่หรอกนี่คือเทคนิคที่แบทแมนวางไว้ตั้งแต่แรกแล้วต่างหากแบทแมนนั้นต้องการจะซื้อเวลาเอาไว้ เพราะเวลาที่แบทแมนซื้อมาได้นี่เองนะครับผม ในตอนนี้แบทเกิลนั้นได้ตามรอยที่อยู่ของแคทวูแมนไปแล้ว แต่ทว่าในตอนนั้นเองนะครับแบทแมนนั้นก็ได้พลาดท่าถูกเบนต่อยเอา แต่ทว่าในตอนนั้นเองร่างของแบทแมนก็แตกออกมา นี่มันคือแบทแมนตัวปลอม มันหลอกเรา แบทแมนมันหลอกเรามาตั้งแต่แรกแล้ว พวกเราถูกมันต้มซะเปื่อยเลย เบนกับคิลเลอร์ฟอนนั้นโมโหมากๆและเข้าจู่โจมสมาชิกเพื่อนแบทแมนที่เหลือในทันที การต่อสู้นั้นได้เริ่มต้นขึ้นอีกยกหนึ่ง แต่ทว่าในตอนที่กำลังสู้กันอยู่นี่เองนะครับผมซูเปอร์แมนกับวันเดอร์วูแมนนั้นก็เข้ามาหยุดการต่อสู้นี้เอาไว้ เบนนำตัวของแคทวูแมนมาให้เราเดี๋ยวนี้ แต่ดูเหมือนว่าซูเปอร์แมนจะมาช้าไปหน่อยนะครับผม ดูเหมือนว่าในตอนนี้แบทเกิลนั้นจะสามารถตามไปเจอตัวของแคทวูแมนได้แล้ว แต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้เธอนั้นจะเจอกับปัญหาใหญ่อยู่ เธอนั้นต้องเข้าปะทะกับคิลเลอร์คอกซึ่งเหตุการณ์นั้นก็ตัดกลับมาที่ฝั่งของซูเปอร์แมนบ้างครับผม ฉันจะไม่ถามพวกแกอีกรอบนะ แคทวูแมนอยู่ที่ไหนตอบมาเดี๋ยวนี้ ทุกคนยื้อเวลาเอาไว้ก่อน ทุกคนยื้อเวลาเอาไว้แบทเกิลต้องการเวลาอีกนิดนึง เราต้องทำให้พวกเขานั้นอยู่ที่นี่ไว้ก่อน ทีมของแบทแมนนั้นได้คุยผ่านช่องสัญญาณลับกัน ในตอนนี้ทีมของแบทแมนต้องถ่วงเวลาเอาไว้ ซึ่งในตอนที่กำลังเถียงกันอยู่นี่เองนะครับผมก็ได้มีรถแบทโมบิลนั้นออกมาและเข้าชนเบนในทันที ในตอนนี้แบทแมนได้โผล่ออกมาแล้ว จุดประสงค์ของแบทแมนนั้นคือการถ่วงเวลาอย่างนั้นเหรอ อีกไม่นานแบทเกิลนั้นจะช่วยแคทวูแมนสำเร็จแล้ว แบทแมนนั้นจะไม่มีวันยอมปล่อยให้ซูเปอร์แมนได้ตัวแคทวูแมนไปแน่นอน เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงต่อไปติดตามชมกันได้ในตอนหน้านะครับผมต้องบอกเลยว่าในตอนนี้แบทแมนนั้นได้กลับมาเจอกับซูเปอร์แมนอีกครั้งหนึ่งแล้ว เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงต่อไปติดตามได้กันในตอนหน้าและในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe แล้วก็อยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหนก็บอกกันมาได้เลย วันนี้ก็ผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายท่านผู้ชมทุกคน ขอให้มีความสุขกับการดู Comic World นะครับ สวัสดีครับ